Cayman GTS
อะไร
M4 ไปคันไหนดี ผมทำงานอยู่เยอรมัน
อยู่ดอยช์แลนด์นะฮะ Guten Tag นะฮะ
อยู่ Deutschland
คืออย่าง งี้พี่
Guten Tag aus Deutschland
คืออย่างงี้ ผมขับ M2
เออ
GT4
M3 CS GT4 GTS M2 M3 CS แล้วก็ M3 Wagon ผมขับหมดแล้ว มันก็เลยอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้มี M4 แบบจังๆเนอะว่า แต่ว่ามันก็อยู่ในครอบครัวแถวๆ M3 ถูกไหมล่ะ M4 อ่ะ คือเพราะนั้นแล้วอ่ะต้องบอก reference ว่าต้องเทียบประหยัดบัญญัติยางเอาว่าแบบว่าเออผมเหมือนแบบ คิดว่า มันมีความใกล้เคียงกับ M4 แล้วกันพวก M3 อะไรอย่างเงี้ยเนอะป่ะแค่แบบ อาจจะแค่แบบ มีทรงที่แตกต่างนึกออกใช่ไหม
อืม
ต้องบอกอย่างนั้นก่อน
อ่ะ
ทีเนี้ย
โอเค
ความหมายคือ ผมรู้สึกว่าถ้าเอา มันค่อนข้างคนละฟังก์ชันอ่ะ อันไอตัว M4 อ่ะ คือมันเป็นรถที่ขับดีมากเลยนะ แต่ว่ามันยังอยู่ใน form factor ของความเป็นรถ coupe ใหญ่อ่ะนึกออกใช่ไหม
เลยแหละ
แต่ว่าถ้าอยากได้ เออ แต่ถ้าอยากได้แบบว่า รถที่มันขับแล้วแบบ special จริง ๆ อ่ะ มันยังไงก็ต้องไปทรงแบบพวกไอ้ GT4 กับ GTS อ่ะ
อันนี้พี่สรวิทย์เขาเสริมมาว่าเป็นรถคันที่สองเขามี
อืม
daily อยู่แล้ว
ก็ Cayman แล้วแหละงั้น
อืม ผมต้อง GTS แล้วล่ะ
โอ้
โอเค
ถ้างั้นอ่ะ
ใช่ เอางี้ผมบอกเลยไอ้
ส่วนของ
GTS อ่ะ เครื่อง 4,000 ใช่ป่ะ มันคือ MX5 on steroid เว้ย
โอ้มันเหมือนกูนึกภาพเป็นปิกาจูแบบปิกาจูล่ำอ่ะ